สวัสดีครับ วันนี้เรานำคลิปสั้นๆ แต่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นการดูวิดีโอ แล้วมีปัญหาในเรื่องของดูต่อไม่ได้ เกิดการ รีโหลดขึ้นมาทำให้ ไม่สามารถดูวิดีโอต่อ ฉะนั้น วิธีการที่จะแก้ไขก็คือ ให้เราไปแตะตรงปุ่มข้างบน เห็นไหมครับ สีแดงๆอยู่ข้างบนด้านขวา เมื่อแตะตรงนี้แล้ว ระบบจะนำเข้าไปสู่ของ หน้าหลัก DLT eLearning เมื่อมาสู่หน้านี้เราไม่ต้องไปแตะลงทะเบียนนะครับ ให้เราไปแตะช่องสีเหลืองเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่ข้อมูลของเราคือเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เสร็จแล้วค่อยเข้าสู่ระบบ จากนั้นหน้าต่อมาก็จะบอกข้อมูลของเราว่าการดูวิดีโอของเราถึงส่วนไหนแล้ว พร้อมกับหลักสูตรว่าอยู่ในหลักสูตรของ ใบอนุญาตขับรถ ประเภทไหน จากนั้นเราแตะที่ดำเนินการต่อ รอสักครู่ จะมาเข้าสู่หน้าคลิปวิดีโอเพื่อที่จะรับการอบรมต่อในส่วนที่เหลือ
การคาดการณ์ในการขับรถก็เป็นคาดการณ์ว่าจะเกิดอุบัติเหตุ รูปแบบของการเกิดอุบัติเหตุที่มาจากการที่เราเห็นสภาพการข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แนะนำบอกต่อและก็ กดถูกใจและขอติดตามคลิปต่อๆมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ